จะมา แกะพัสดุกันนะครับของ Forza นะทุกคนแต่เรามาลุ้นกันนะครับว่าข้างในจะเป็นอะไรเป็นอะไรแต่ง Forza นะครับทุกคนโคจ้าปะครับน้องๆเป็นสีฟ้าน่าจะสีฟ้าไฮบริดมั้งเขาเรียกกัน ตัวนี้หนาสี่มิลเลยนะครับใครที่สนใจก็ตะกร้าใน TikTok นะครับทุกคนกดได้ที่หน้าช่องผมเลย โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ผม ArmyRacing อีกแล้วครับวันนี้ก็ จะมา แกะพัสดุกันนะครับของ Forza นะทุกคน ให้ลุ้นว่าคืออะไร หลายคนก็จะเดาถูกบางคนก็ไม่ถูกครับแต่เรามาลุ้นกันนะครับว่าข้างในจะเป็นอะไรเป็นอะไรแต่ง Forza นะครับทุกคนหามีดแป๊บหนึ่งโอเคนะครับตอนนี้ก็จะแปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับก็เพราะว่าผมมา ฝึกงานนะทุกคนได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วแหละ ก็เวฟร้อยยี่สิบห้าก็อยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวมีคลิปขี่ร้อยยี่สิบห้าให้ดูอยู่นะทุกคน เมื่อกลางเดือนที่แล้ว ผมกลับบ้านอยู่นะครับก็ ขี่ฟอร์ซ่ากลับไปเลย มาลุ้นกันข้างในจะเสียหายไหมมีกล่องมีรอยแตกด้วยนะทุกคน มาลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นอะไร ชิ้นไหนนะครับสำหรับของแต่งฟอร์ซ่าคันนี้ แท้แด มาแล้วนะครับทุกคน เป็น ชิวหน้าซิ่งนะครับ ไม่รู้แตกปะเนี่ย น้อยวะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับเป็นหน้าซิ่งฟอร์ซ่านะทุกคน ตัวนี้ ราคาไม่แพงนะครับทุกคนสองร้อย กลางๆไม่ถึงสามร้อยนะครับ ขออย่ามีรอยเถอะ ไม่อยากให้อะไรมีรอยเลยนะครับ มาลุ้นกัน เออ ถือว่าโอเคเลยนะครับ งานสวยใช้ได้เลย เนี่ย โคตรจ้าบครับน้อง ก็ เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูนะครับทุกคน พอดีไม่มีขาตั้งกล้องด้วย ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายให้ดูไหมนะครับ แต่ว่าแม่ง โคตรจ้าบครับน้องๆ เป็นสีฟ้า น่าจะสีฟ้าไฮบริดมั้งเขาเรียกกัน ตัวนี้หนาสี่มิลเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ตะกร้าใน TikTok นะครับทุกคน กดได้ที่หน้าช่องผมเลย เนี่ยโคตรจ้าบ หน้าซิ่ง สูงประมาณสิบสามนิ้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจ ไม่ได้ศึกษามานะครับ เห็นเขาสั่งก็สั่งสั่งมาใส่นั่นแหละ โอเคทุกคน ใครที่สนใจนะครับ สั่งได้เลยที่ TikTok ตะกร้าผมปักหมุดไว้ให้แล้ว โอเค เดี๋ยวไปใส่ให้ดูนะครับทุกคน let's go
A few moments later.
ก็โอเคนะครับ มันจะมีน็อตสองฝั่งตรงนี้นะทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ เราต้องถอดออกทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เป็นตัวประมาณนี้ แล้วก็ขันออกเลย ขันไม่ยากนะครับ มันไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะทุกคน ขันออกทั้งสองข้างนะครับ ดูผมทำ อันนี้ผมมาพากย์เสียงแยกเอาทีหลังนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยคนเยอะเสียงดังไม่ได้นะครับ อยู่ส่วนรวมเราต้องนึกถึงส่วนรวมนะครับ ออกมาง่ายๆเลยนะทุกคน แล้วก็มันจะมีน็อตข้างล่างสองตัวนี้นะครับ หลักๆถอดสี่ตัวก่อนนะครับทุกคน เนี่ยข้างล่างประมาณนี้ มันจะมีน็อตสองตัวนะครับ ดูดีๆนะทุกคน ขันออกทั้งซ้ายและขวานะครับ ไม่ยากนะครับวิธีการติดตั้ง ดูคลิปนี้ติดตั้งเป็นแน่นอน ใครที่สนใจก็ไปสั่งได้นะครับ ในหน้าช่องผมทุกคน นี่ อันนี้ก็ถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็ดึงออกได้เลยนะทุกคน น็อตสองตัวข้างล่างแล้วก็ข้างบนที่ผมให้ดูตอนรอบแรก แล้วก็ดึงออกแบบนี้เลยทุกคน ขอตัดไปก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้หลุด โอเคนะครับ เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาขันน็อตสี่ตัวนี้ออกนะทุกคน หลักๆมีแปดตัวนะครับ ที่จะจะได้ขันออกนะครับ ขันง่ายๆครับ ไม่ต้องไปหาช่างเสีย ร้อยสองร้อยนะครับ ทุกคนทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ ดึงออกเลย แล้วก็เอาชิวใหม่มาใส่ได้เลยนะครับ หัวโล้นเกิน เอาชิวใหม่มาใส่แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะทุกคน ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาพอตึงมือนะครับ เดี๋ยวแน่นไปกระจกแตกชิบหายวายวอดอีก แล้วเราจะมาเช็คดูความเรียบร้อยกันนะครับ ว่าติดขัดตรงไหนไหมนะ ก็ลอง สไลด์ดูนะครับ ขึ้นสุดลงสุดไหม ติดไหม เท่ากันไหมนะครับ ก็ตรวจสอบเองนะครับ ชอบแบบไหนก็จัดนะครับทุกคน มีหลายสีให้เลือกนะครับ ไปดูได้ที่หน้าช่องผมเลย ช่อง TikTok ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วประมาณนี้ทุกคน โคตรจ้าบเลย ชิวเดิม มันสูงไปนะครับ อันนี้ใส่ชิวซิ่งเลย ลุงแอบซิ่ง เออ เดี๋ยวอนาคตมีทรงซิ่งให้ชมแน่นอน เอาขึ้นสุดแล้วประมาณนี้ครับทุกคน ทรงโคตรจ้าบอะครับ เดี๋ยวอนาคตรอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ คันนี้ไม่ไม่รีบ ค่อยแต่งนะครับ แต่งไวเดี๋ยวตังค์หมดไวเออ สวยไหมครับทุกคนจัดมาแล้วชิ้นแรกชิวหน้า ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มุมขับขี่เป็นไงนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ไหม ประมาณนี้นะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะทุกคน ไปละเจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ